เทคนิคทอดปลาให้บ่ติดกระทะค่ะ ตามมาเบิ่งพี่น้อง
ทอดปลาให้บ่ติดกระทะค่ะ เปิดไฟแล้วนะพี่น้อง
เอาใบกล้วยใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ เทลงไปเลย
ใส่น้ำมันแล้วเอาปลาใส่ลงไปเลยค่ะ วิธีนี้สิใช้เวลาโดนแหน่ค่ะ แต่ว่ารับรองว่าปลาสิบ่ติดกระทะนะคะ เราสิได้กินทั้งเนื้อทั้งหนังแซ่บๆเลยค่ะ
ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าปลาฝั่งที่เราลงก่อนน่ะสุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมากลับ เอาใบตองพันปลาแล้วก็จับกลับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ คนทอดก็สีตื้นๆน้ำมันแหน่เด้อพี่น้อง บ่ค่อยอยากเสี่ยงกับน้ำมันปานใดค่ะ เห็นบ่พี่น้องพลิกกลับมาแล้วสีสวยสวย ทอดต่ออีกค่ะ ทอดแบบนี้จะใช้เวลาโดนกว่าปกติเนาะ แต่ว่าเราสิได้ปลาที่สวย หนังสีเหลืองน่ากินเลยค่ะ จริงๆพี่น้องกลับเที่ยวเดียวก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่ายาย Phaka เราขยันกลับเนาะ แล้วก็กลับไปกลับมาอยู่จั่งซั้นล่ะ สุกแล้วเด้อพี่น้อง พร้อมที่สิตักเสิร์ฟแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ ปลาส้มทอด หอมหอมหอมใบตองน้ำค่ะ แล้วก็บ่ติดกระทะ